เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ก็ พอดีว่าวันนี้จะมาต่อคลิปครั้งที่แล้วอะครับ ก็ เลยมาทำคลิปต่อนะครับ ก็ ไม่ต้องกังวลไปนะครับผมว่าผมจะไม่ทำคลิป ผมทำคลิปแน่นอนครับ ทำคลิปแน่นอน แน่นอน 100% เลยนะครับ ก็ เปิดกันเลยนะครับผม นี่ เล่นปืนนะเล่นปืน อย่าไปหาเล่นกัน ดูดิครับ ดูดิครับ โอ้ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีอะครับ มันไม่รู้อ่ะ ปืนนี้แล้วกัน ผมก็จะเล่นเป็นตัวที่ วิ่งช้า อันที่จริงก็ไม่ช้าเท่าไหร่หรอกครับ นี่ลืมครับ กระเป๋า3แค่นี้พอครับ แค่นี้พอ พอเลย แค่นี้พอ ลุยกันได้แล้วครับ มันอาจจะสะดุดนิดนึงนะครับ อุ๊ย นัดเดียวตายเหรอ โอ้แสดงว่ายิงหัวนั่นนะครับเนี่ย น่าจะยิงหัวนะครับ แค่น่าจะสิ ดูตัวเองพูด ตายไปซะ คลิปนี้ก็จะแบบ มา มาเกิดตรงนี้ก็ แตกสิครับ อุ้ย เฮ้ย โอ้ เข้าใจเลยครับเข้าใจเลย เข้าใจเลย อาจจะสะดุดสะดุดนะครับผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงปืนด้วยนะครับก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผม อุ้ย โห มันเล่นปืนเลยครับนะ หล่อหล่อหล่อ หล่อหล่อ อุ้ยโอ้มันอัดตัวผมอ่ะ อุ้ย แหลงแดง ต้องเพิ่มเพื่อนซะแล้วครับ แหลงแดงใครๆก็อยากได้มาเป็นเพื่อนนะครับผม เมื่อครับ ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไร อุ๊ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย มันจะเกินไปแล้วนะครับ มันจะเกินไปแล้ว เดี๋ยวเจอเคียวยมทูต เดี๋ยวเจอเคียว ยมทูตนี่เจอเคียวยมทูตไปซะ อุ๊ยโอ้มันดักหลังนะครับ เดี๋ยวจะเจอเคียวยมทูตนะ เจอเคียวอุ๊ เฮ้ยโปปะเนี่ย มันจะโปไปแล้ว มันจะโปไปแล้วแตกไปซะ คนแบบนี้มันต้องเจอ คนแบบนี้มันต้องเจอมันต้องเจออุ๊ย โอ้นั่นไงกะไว้ไม่ผิดเลย มันจะต้องมาเอาคืนแน่ๆครับ อุ๊ยนั่นไงสเต็ปซองคู่เหรอสเต็ปอะไรครับเนี่ยสเต็ปอะไรครับน่ะ